สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมครับ คนบ้านๆ มื้อนี้เส้นทางครับ ลำสนธิครับ เลยทางรถไฟลงมาเมื่อกี้นี่ครับ มาเห็นรถอ้อยครั้งแรกครับ มาเห็นรถอ้อยครั้งแรกครับ ที่ได้ลงเขาเส้นนี้ เส้นนี้ที่มุ่งหน้าไปลำนาลายเนาะครับเนาะ เส้นนี้ลงไปลำนาลาย มาส่วนมากก็สิบ่ค่อยเห็นครับ บ่ค่อยเห็นรถอ้อยลงเขาครับ เส้นนี้บ่ค่อยเห็น บ่ค่อยสวนกันครับ ก็ได้โอกาสครับมื้อนี้ ก็สิขอลงแล่นลงถ่ายนำก้นแกไปเรื่อยๆ ครับ นอกจากแกสิจอด โดนๆ ที่ได้เห็นครับ เขาลง รถลงเขา เขาลำสนธิครับ ก็เริ่มเบาบางหลายแล้วล่ะครับ อ้อยก็ได้ อยู่ที่ว่าโรงงานใดสิปิดมื้อใดมื้อใดล่ะครับ เมื่อคืนนี้เห็นรถสวนไปทาง รถสวนไปลงโรงงานน้ำตาลอยู่หนองบัวแดงครับ เกษตร หลายเติบอยู่พี่น้อง สวนประมาณตี 3 ครับ ตี 3 ตี 4 เนี่ยแหละครับ ประมาณนี้แหละครับ สวนกัน รถอ้อยประมาณจักห้าหกพ่วง ส่วนมากจะเป็นรถเขตทางอื่นครับ ไป เขาเจ้าอาจสิย้านบ่ทันเนาะครับเนาะ ทางพุ้นโรงงานว่างก็เลยพากันได้ลงไป เป็นของโรงงานมิตรผลครับ เดี๋ยวนี้โรงงานอ้อม มี ผมว่ามันมีเกือบทุกจังหวัดแล้วพี่น้อง ขอนแก่น เมืองเลย อุดร โคราช มีเบิดพี่น้องเอ้ย ถนนเส้นนี้ครับ เป็นถนนที่ดีครับผม เส้นทางเส้นนี้บ่ค่อยมีหลุมครับ หนทางดีครับ เส้นทางดี ตั้งแต่ขึ้นเขาลงเขา ทางสี่เลนครับ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอยู่ครับนี่ ถือว่าดีอยู่ครับ มาตรฐานเลย ฝนก็ตกพี่น้องนะ ผู้ใดอ้อยบ่ทันได้แล้วครับ เร่งมือครับ บางพื้นที่ตกแฮงก็บ่สามารถที่ลงมาไฮ่ลงอันนี้ได้ครับ รถอ้อยก็บ่สามารถที่ลงไปเก็บอ้อยเก็บอันนี้ได้ โอ้ ลำบากกันครับ ทุลักทุเลกันแน่จักหน่อยครับ เพราะว่าโรงงานก็สิปิด ปกติโรงงานหนองเรือนี่น่าสิหยุดหีบประมาณสิ้นเดือนมีนาพุ้นล่ะครับ สิ้นเดือนมีนา หรืออาจสิต่อไปฮอดเมษาวันที่ 5 ครับ เพิ่นบืนขึ้นเขาครับบัดนี้ ก็ถือว่าลงธรรมดาอยู่ครับ เพิ่นก็ขึ้นขึ้นลงลงธรรมดาของเพิ่นอยู่ ปกติ บ่ถือว่าลงไวครับ แกลงเขาก็ธรรมดาเรื่อยๆ ของแกอยู่ โค้งก็บ่ถือว่าโค้ง บ่เป็นโค้งที่เอียงนะครับ ก็เป็นโค้งธรรมดาอยู่พี่น้อง บ่ถือว่าเป็นโค้งเอียงมาก เป็นโค้งธรรมดา แล่นง่ายครับ เส้นนี้แล่นง่าย รถอ้อยก็แล่นง่าย แล้วเขาลงหม่องเดียวครับ ลงหม่องเดียวครับ เลยป้อมตำรวจทางหลวงลงไป ฮอดด่านตรวจสัตว์ก็เป็นลำสนธิแล้วครับ ก็ถือว่าเบิดแล้วครับ เขาลงง่ายครับ แล่นง่ายครับ เส้นนี้ รถบัส รถบัสนำเที่ยว สงสัยสิออกมาจากวัดพญานาคเมื่อกี้นี่ครับ มากันแล่นบักคักบักแน่เด้ครับ ยามลงเขาบัดว่าเบรกบ่ดี อัดคนหลายๆ คนเต็มรถก็หนักเติบเด้อพี่น้อง ไล่เบิ่งขั้นต่ำก็คนละ 60 โลไป 60 โลนี่ 30 คนนี่สิเป็นเท่าใดครับ หลายครับ หลายเติบอยู่เด้ น้ำหนัก แต่เขาลูกนี้มันลงกะช่วงระยะสั้นครับ บ่แม่นลงเขาช่วงระยะยาว เป็นช่วงสั้น ก็บ่ถือว่า บ่ค่อยมีอุบัติเหตุเรื่องรถบัสครับ เส้นนี้ เกิดอุบัติเหตุดูกับพุ้นละครับ เขาปัก อ่อนลงยาวครับ ลงยาวแล้วก็ลงไวครับ ถ้าลงเกิน 40 หรือ 60 นี่ ถือว่าไวเติบแล้วครับ ถือว่าไวแล้วครับ ลง สำหรับลงเขาปักเนาะครับเนาะ รถลงเขารถหยัง ผมก็ถือว่าลงไวครับ เพราะว่าปกติลงกันแค่ 20 30 ก็ถือว่านี่แล้วครับ 20 30 ประมาณนี้ครับ จากที่พวกผมบรรทุกของ จากที่พวกผมบรรทุกของแล้วแล่นลง ขนาดพวกผมหลายล้อก็นะ พวกผมก็ยังบ่กล้าลงไวนะครับ รถบัสแค่หกล้อหนึ่งครับ แปดล้อหนึ่ง ดุมเบรกก็อาจสิฮ้อนไวครับ เพราะว่ามันใหญ่ก็จริงอยู่ครับ ดุมเบรกใหญ่ก็จริงอยู่ แต่ผมก็คิดว่า นี่ถือว่าแกลงธรรมดาอยู่ครับนี่ ตอนนี้ครับ ลงแล้วครับนี่ ก็เว้าเรื่องรถบัสอยู่เนาะครับเนาะ ที่เกิดอุบัติเหตุอยู่เขาปักธงชัยเนาะครับเนาะ เบรกอะมันบ่ได้ว่าสิเป็นอันนั้นอันนี้หรอกครับ บ่เป็นการที่ว่าเบรกขัดข้องอันนี้หยังดอกพี่น้อง ภาษาคนรถเขานี่เขารู้จักอยู่ครับ ภาษา คำนี้ของรถบรรทุกนี่เขารู้จักอยู่ครับ ก็คือลงไวล่ะครับ ลงไวแล้วเบรกฮ้อนครับ เอาบ่อยู่ เบรกมันฮ้อนแล้วมันเอาบ่อยู่ บางเที่ยเบรกอาจสิบ่ได้เปลี่ยนโดนแล้วจั่งซี้นะครับ บ่ได้เช็คเบรกที่ว่า เพราะว่าเบรกรถซุมนี้มันต้องเช็คเบรกดูครับ เพราะว่ามันเป็นแค่หกล้อ หรือก็บ่นั่นก็แค่แปดล้อเนาะครับเนาะ แล้วก็ลงไวครับ การแล่นลงเขาลงไว เพิ่นก็สิลงบ่คือรถบรรทุกปานใดเนาะครับเนาะ มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุดูครับ ก็เลยเกิดอุบัติเหตุ คือเว้าง่ายๆก็คือเบรกฮ้อนครับ เบรกฮ้อนแล้ว เบรกมันฮ้อนได้ควันขึ้นแล้วนี่ เบรกเอาบ่อยู่แน่นอนครับ นะ ลมเต็มถังก็เอาบ่อยู่พี่น้อง สำหรับการเบรกลงเขาเนี่ยครับ ลมเจ้าสิเต็มถังจั่งใดก็เอาบ่อยู่ครับผมนะ เพราะว่าหยังว่าติมันฮ้อน มันฮ้อนแล้วเหล็กเกิดการเสียดสีนะครับ มันฮ้อน มันก็เลยเอาบ่อยู่ครับ เบรกแล้วมันก็ลื่น นี่ล่ะก็เลยเฮ็ดให้รถมันเกิดอุบัติเหตุครับ เพราะว่าปกติแล้วบ่เป็นหยังดอกครับรถนะ เบรกเพิ่นก็ดีพร้อม เบรกก้ามเบรกใหญ่ ก้ามเบรกรถบัสนี่สิเป็นก้ามเบรกใหญ่ เพราะว่าเฟืองท้ายเพิ่นใส่ S เป็นเฟือง F แล้ว เป็นเฟืองใหญ่แล้ว เป็นดุมเบรกใหญ่ บ่มีดุมเบรกน้อยดอกครับ รถบัสมีแต่ดุมเบรกใหญ่ เพียงแต่ว่าเพิ่นลงมาไว การแตะเบรกมาบางเทื่อแล่นนำก้นกันสามคันนะครับ คันทางหน้าบ่ค่อยได้เบรกดอกครับ ดึงช็อปดึงหยังไป เพราะว่าเพิ่นแนมเห็น คันแล่นสวน แบบแล่นนำก้นกันไปสามคันนี่ คันที่หนึ่งบ่เป็นหยังครับ เบรกที่ฮ้อนก็คือคันที่สองหรือคันที่สามไปล่ะครับ ผู้ใดต่อหลังไปเรื่อยๆก็สิช้าไปเรื่อยนะครับ เนี่ย จั่งผมแล่นไปจั่งซี้ รถอ้อยเพิ่นแล่นลงเนี่ยครับเนี่ย เพิ่นก็แล่นปล่อย แล่นปล่อย แล่นปล่อย แต่สำหรับผมนั่น ผมแล่นลงนำก้นเพิ่นนี่ ผมต้องแตะเบรกไว้ตลอดเด้พี่น้อง ผมต้องเสียดสีไว้ตลอดเด้ครับ ถ้าบ่จั่งซั้นผมก็ต้องแล่นจี้ดากเพิ่น ต้องแล่นทันดากเพิ่น เป็นหยังมันคือฮ้อนบัดนี้ ของเพิ่นปล่อยเบรกแล้วครับ เห็นบ่นะ เพิ่นปล่อยเบรกลงนะ แต่ว่าผมน่ะต้องเลี่ยงเบรกครับ แต่ผมต้องเลี่ยงเบรกไว้ เพื่อให้มันชะลอ เพื่อที่บ่ให้มันจี้ดากเพิ่น ประมาณนี้ครับ คือกัน การขับรถครับ นะ แล้วบัดนี้เกิดอุบัติเหตุเป็นหยังคือเกิดคันที่สองที่สามไปจั่งซี้นะครับ มันก็เฮ็ดให้เบรกมันฮ้อน เบรกมันฮ้อน มันก็เลยเอาบ่อยู่ ถ้าลงไวครับ ถ้าเกิดลงช้าๆ บ่มีเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับ ผมบอกได้เลย แต่เจ้าก็ย้านไปบ่ทันหมู่คือเก่า ย้านกันถิ่มช่วงกันไกล เพราะว่าเป็นรถบัสนำเที่ยว แต่ผมว่าลงช้าดีที่สุดแล้วครับ เนาะ ฮอดทางเรียบก็จั่งแล่นไป ผู้ใดฮอดทางเรียบก็เห็นถิ่มช่วงกันห่างก็จอดรอกัน ก็น่าสิบ่มีปัญหานะครับ จากที่เคยแล่นๆ มาครับ อันนี้เว้าเรื่องประสบการณ์เนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ว่าผู้ใดประมาท บ่ได้ว่าผู้ใดเป็นอันใดมาอันใดหรอกครับ คนเฮาบ่อยากให้มีผู้ใดเกิดขึ้นหรอกครับ เรื่องหมู่นี้เนาะ อยากให้ไปตลอดปลอดภัยเบิดล่ะครับ พี่น้องป้องปาย ผู้ใดไปเที่ยวมาเที่ยว ไปทัศนศึกษา เด็กน้อยนักนอกนักเรียนหมู่นี้ล่ะครับ แต่ส่วนตัวผม ผมก็บ่อยากให้ลูกเต้าเหล่าหลานผมไปหรอกครับ ไปแบบนี้ครับ อันตรายครับ อันตราย คนผู้หนึ่งหรือคนสองคนครับ ดูแลชีวิตคน 30 กว่าคน 40 คนนี่ โอ้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ถ้าไปแบบประมาทนี่บ่ต้องห่วงแล้วครับ เจ้าของออกรถได้ แต่ว่าคนโดยสารไปนำนี่ที่ออกรถบ่ได้นี่แหละครับ มันเป็นการที่อันนี้เกินไปเนาะครับเนาะ การสูญเสียก็บ่อยากให้มันเกิดพี่น้อง เว้าไป จ่มไป จ่มให้พี่น้องฟัง เว้าถึงเหตุการณ์เนาะครับเนาะ บ่อยากให้มันเกิดอุบัติเหตุล่ะพี่น้อง เว้าง่ายๆ บ่อยากให้มีการสูญเสียครับ อยากไปดีมาดี ตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนครับ ยังใกล้ที่หน้าเทศกาลแล้วครับ กลับบ้านสงกรานต์ครับ เอฟซีเฮาสู่ผู้สู่คน ที่เขามาติดตาม ที่เขามาเบิ่งคลิปเนาะครับเนาะ ก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย ตลอดทุกเส้นทางเนาะครับ ให้ฮอดบ้านฮอดซอง กลับไปหาพี่หาน้อง หาลูกหาเต้า ให้ได้สังสรรค์กันเนาะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ให้ทุกคนครับ โชคๆ หมานๆ อยู่ดีมีแฮงครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม เฮากะแล่นลงมายาวไกล รถติดหลายอยู่ครับ แต่ผมก็บ่ได้แซงเนาะ ผมแล่นนำก้นรถอ้อย เบิ่งวิธีการลงของเพิ่นก็ถือว่าเยี่ยมยอด สุดติ่งกระดิ่งแมวครับผม เราก็ไปซ่าๆ ของเรา พอเหมาะพอเจาะของเรา นี่ครับ ใส่ตามนโยบายครับนี่ 3 เมตร 8 3 เมตร 80 ครับนี่ เนี่ยแหละครับ 3 เมตร 80 ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง คือกฎหมายครับ แบบนี้ครับ ไปไสมาไสอะ สะดวกสบายครับ ลงไปฮอดนี่ก็สิเป็นด่านตรวจสัตว์ ด่านกักสัตว์ครับ แล้วก็สิเข้าลำสนธิครับ ผมคือสิบ่ได้แซงแล้วดอกครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเข้าปั๊มเติมน้ำมันครับ เข้าปั๊มเติมน้ำมันนี่ครับ ด่านกักสัตว์ซ้ายมือนี่ครับ ผู้ใดเอาขี้ไก่มาหรือเอาไก่เอาสัตว์ทุกชนิดล่ะครับ ต้องมาปั๊มตาอยู่นี่ก่อน ต้องมาพ่นยาก่อน โค้งนี่คันแม่นใส่กันสูงๆเนี่ยครับ แล่นโค้งยาวๆจั่งซี้มีสิทธิ์ล้มเด้พี่น้อง รถอ้อย อันนี้เพิ่นหนักใส่ตาม 3 เมตร 80 นี่ การเกิดปัญหานี่สิน้อยครับ สิน้อย สิบ่ค่อยมีปัญหาดอก รถบ่ถือว่าสิอ่อนนำครับ รถแข็งเติบอยู่ ถ้ารถอ่อนๆ อันตรายครับ โค้งยาวจั่งซี้ นี่เพิ่นใส่บ่หลายครับ ถ้าโค้งเมื่อกี้นี่ ถ้าเกินขึ้นไปแล้วนี่ประมาณ 45 3 เมตร 4 เมตร 4 เมตร 50 นี่ครับ อันตรายเลยครับ โค้งเมื่อกี้นี่ รถบ่แข็งดีนี่ ลั่นอวดๆลงแล้วครับ แต่ของเพิ่นใส่ต่ำ บ่ถือว่าสูงครับ ก็แล่นได้พอดีครับ ลงมาฮอดแล้วพี่น้อง ชัยบาดาลนี่บ่กี่กิโลครับ 30 กว่าโล นี่ครับ เส้นทางลัดขึ้นอีสานอีกเส้นหนึ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาจากสระบุรีครับ แยกเข้าชัยบาดาล แยกเข้าชัยบาดาล ชื่อเดียวกันก็คือลำมะลายล่ะครับ แยกเข้ามานี่ครับ ขึ้นชัยภูมิครับ เส้นนี้ ได้คือกัน หลีกเลี่ยงรถติดครับ เส้นนี้ก็หลีกเลี่ยงได้ครับ ขึ้นภาคอีสานเฮา ชัยภูมิ ขอนแก่น อุดร เมืองหลอก เมืองเลย ไปพุ้นละพี่น้อง ไปหนองคาย ไปได้คือกันครับ เส้นนี้ก็ไปซอดพุ้นละ ออกชัยภูมิไป ผมว่าถ้าเทศกาลครับ เส้นนี้กับอีกเขาวังเหยครับ เส้นเขาวังเหย เส้นเขาวังลำสนธิเนาะครับเนาะ เส้นนั้นครับ อีกเส้นหนึ่งที่แล่นง่ายครับ ผมบอกได้เลย ผมรับประกันให้เลยครับ บ่มีการติดแน่นอนครับรถ จั่งใดก็แล่นผ่านฉลิว ไปแบบชิวๆ เลยล่ะครับ อย่างน้อยๆ เนี่ยครับ ถ้าว่าชะลอก็บ่ขาดหรอกครับ 60 70 อ่ะ ถ้าว่ารถติดๆ รถที่ชะลอแล่นกันนะครับ 60 70 นี่อยู่ประมาณนี้ครับ ได้แน่นอนครับ แต่เส้นขอนแก่นโคราชนี่บ่ได้ครับ ติดแน่นอนครับ ขาขึ้นยังขึ้นมาบ่พร้อมกันเด้พี่น้อง แต่ว่าขาลงนี่ลงพร้อมกันเบิด โรงงานที่เปิดพร้อมกันเป็นส่วนหลายเนาะครับเนาะ นี่ล่ะหม่องมันติดครับ แยกออกมาพี้เลยครับ ออกจากอีสานมาก็มาเข้าสระบุรี อย่างน้อยๆ ก็ไปติดอยู่สระบุรี ไปติดอยู่แถวๆ วังน้อย ไปติดแถวนี้ก็ถือว่ายังไคเนาะครับเนาะ ก็ยังมีทางด่วนมีหยังแล้วนะครับ ก็ถือว่าไค ดีกว่าเฮาที่ไปติดตั้งแต่ขอนแก่นออกไปโคราชเนี่ย โอ้ย อีพ่ออีแม่ หนักหนาปานบักลาหามนุ่นแล้วครับ เจ็บหนักปวดเบา กะหาลงยากครับ ติด โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับ คนบ้านๆ สวัสดีครับผม